เการักตัวเองนะเขารักตัวเองนะตอนนี้เลยเก่งไหมคะเการักตัวเอง ป้องกันก่อนนะคะให้ ร่างกายของเรานะคะมี คอลลาเจนไปหล่อเลี้ยง นึกถึงนะใครที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรนะนิ้วล็อกใช่ไหมนิ้วล็อก นี่ค่ะ เรามีผลิตภัณฑ์อยู่ในแอปพลิเคชัน droprich นะเรามีผลิตภัณฑ์อยู่ในแอปพลิเคชัน droprich ไม่ต้องแพ็คไม่ต้องสต็อกนะคะใครอยากจะดูแลเรื่องนี้ไปได้เลย ไปได้เลยนะคะไปที่เติมน้ำเพิ่มอีกนิดนึงนะ ชอบกินน้ำเยอะๆนี่นะคะ ขอบคุณสำหรับการเข้ามานะคะขอบคุณตัวนี้เลย เมื่อกี้จะเป็นแบบเบอร์รี่ค่ะอันนี้ สี ออกสีม่วงๆนะคะ เบอร์รี่บลูเบอร์รี่นะคะเขาอยู่ด้วยกัน แต่นี้อาจจะเป็นสีแบบ สีอะไรนะสีชมพูชมพูออกออโรสอะค่ะ อมเปรี้ยวนิดๆนะคะ เป็นคอลลาเจน ชอบอะไรที่เป็นน้ำเป็นเครื่องดื่มด้วย เป็นเครื่องดื่มแล้วก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะทุกคนมีวิตามินต่างๆหลักๆก็เป็นคอลลาเจนจากปลา วิตามินซีกับคอลลาเจนนะคะเขาจะเป็นตัวนำพาเนาะเราจะกินแต่คอลลาเจนอย่างเดียว มันบางทีมันการดูดซึมนะคะ มันสู้ที่จะมีส่วนผสมของวิตามินเข้าไปด้วย ไม่ได้นะตัววิตามินเนี่ยค่ะนำพาไปสู่เซลล์ต่างๆของร่างกายนะคะ ลองซื้อมาทานได้นะคะอยู่ในแอปพลิเคชัน droprich นะคะ กล่องเดียวก็จะรู้เรื่องละว่าเฮ้ยมันมีประสิทธิภาพ